โครงสร้างข้อมูลแบบ Graph Graph เป็นโครงสร้างข้อมูลแบบไม่เชิงเส้น Graph เป็นโครงสร้างข้อมูลที่มีการนำมาใช้งานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อน เช่น การวางข่ายงานคอมพิวเตอร์ การวิเคราะห์เส้นทางวิกฤต และปัญหาเส้นทางที่สั้นที่สุด เป็นต้น ประเภทของ Graph 1. Graph แบบมีทิศทาง Direct Graph Graph แบบมีทิศทางหรือเรียกสั้นๆว่า Digraph เป็น Graph ที่แต่ละเส้นจะมีหัวลูกศรเพื่อชี้ไปยังโหนด successor ซึ่งเส้นที่มีหัวลูกศรนั้นจัดเป็นการเชื่อมโยงแบบมีทิศทาง ตัวอย่างเช่น การเดินทางจากจังหวัดกรุงเทพเพื่อไปยังจังหวัดเชียงราย เป็นต้น Undirect Graph Graph แบบไม่มีทิศทาง คือ Graph ที่ไม่ระบุทิศทาง กล่าวคือ เส้นที่เชื่อมโยงระหว่าง vertex จะไม่มีหัวลูกศรระบุทิศทางเพื่อชี้ไปเช่นเดียวกับ Digraph ดังนั้นเส้นทางที่เชื่อมโยงระหว่าง vertex ใน Graph แบบไม่มีทิศทางนั้นจึงสามารถเชื่อมโยงไปมาระหว่างกันได้ เส้นทาง เส้นทางหรือ path คือลำดับของ vertex ในแต่ละ vertex ที่ประชิดติดต่อกันไปยังตัวถัดไป โดย Graph ทั้งแบบมีทิศทางและไม่มีทิศทาง ต่างก็มีเส้นทางด้วยกันทั้งสิ้น แต่สำหรับ Graph แบบไม่มีทิศทาง เส้นทางในการเดินจะไม่สามารถไปมาระหว่างกันได้ ความต่อเนื่องของ Graph ในส่วนของ Connect จะหมายถึงความต่อเนื่องของ Graph Graph ที่มีความต่อเนื่องจะหมายถึง Graph ที่มีเส้นทางเชื่อมจากโหนดหนึ่งเพื่อไปยังโหนดอื่นๆได้ กล่าวคือแต่ละคู่ของ vertex จะมีเส้นทางหรือ path เชื่อมโยงถึงกันนั่นเอง Graph แบบมีทิศทางที่มีความต่อเนื่องแบบแข็งแรง หรือ strong connect จะหมายถึงมีเส้นทางจากแต่ละ vertex ไปยังทุกๆ vertex ส่วน Graph แบบมีทิศทางที่มีความต่อเนื่องแบบอ่อนแอ weakly connect จะหมายถึงมีเส้นทางจากแต่ละ vertex อย่างน้อยหนึ่งคู่ที่ไม่ได้เชื่อมโยงถึงกัน นอกจากนี้ยังมี Graph แบบมีทิศทางที่ไม่มีความต่อเนื่อง unconnect หรือ disjoint graph ซึ่งหมายถึงมีบาง vertex แยกออกไป ไม่มีเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างกัน ตัวอย่าง จากรูปภาพด้านบนจะเป็นความต่อเนื่องแบบแข็งแรง ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นความต่อเนื่องแบบอ่อนแอ และขวามือสุดจะเป็นความไม่ต่อเนื่องของ Graph นี่คือรูปความต่อเนื่องของ Graph แบบมีทิศทาง การดำเนินงานของ Graph การแทรกของ vertex หรือ insert vertex การแทรก vertex คือการเพิ่ม vertex หรือโหนดเข้ามาใน Graph แล้ว vertex นั้นยังไม่ได้มี edge เชื่อมโยงแต่อย่างใด กล่าวคือ vertex ที่แทรกใหม่นั้นยังไม่มี connect กับ vertex ใดๆ ใน list นั่นหมายความว่าการแทรก vertex เข้าไปใน Graph ถือเป็นเพียงขั้นตอนแรกของกระบวนการแทรกเท่านั้น ซึ่งต่อมาในการให้ vertex ที่แทรกเข้ามาใหม่มี edge เชื่อมโยงกับ vertex ใด จะต้องใช้ตัวดำเนินการเพิ่ม edge ในการเชื่อมต่อโดยการแทรก เหมือนอย่างตัวอย่างดังรูปนะครับ การลบ vertex delete vertex การลบ vertex คือการนำ vertex ออกจาก Graph ซึ่งการกระทำดังกล่าวส่งผลให้ edge ทั้งหมดมีการเชื่อมโยงกับ vertex นั้นถูกลบออกไปด้วยสำหรับการลบ vertex ออกจาก Graph สามารถแสดงได้ดังรูป การเพิ่ม edge หรือ add edge การเพิ่ม edge คือการให้ vertex มี connect ระหว่างกันสำหรับการเพิ่ม edge จะสามารถแสดงได้ดังรูป การลบ edge หรือ delete edge การลบ edge คือการนำ edge ที่เชื่อมโยงกันระหว่าง vertex ออกไปสำหรับการลบ edge จะสามารถแสดงได้ดังรูป การค้นหา vertex หรือ search vertex การค้นหา vertex เป็นการท่องเข้าไปภายใน Graph เพื่อต้องการหา vertex ที่ต้องการ ถ้าหากพบ vertex ที่ต้องการก็จะ return ค่าส่งกลับไป แต่ถ้าไม่พบก็จะแสดงข้อความผิดพลาดแจ้งให้ทราบ โดยดังรูปเป็นการท่องเข้าไปใน Graph เพื่อค้นหา vertex 4 การท่องเข้าไปใน Graph ในการท่องเข้าไปใน Graph แต่ละ vertex จำเป็นต้องถูก process อย่างน้อยหนึ่งครั้งเสมอต่อการท่องเข้าไป หรือหลายรอบ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าได้มีการท่องผ่านทุกๆ vertex ภายใน Graph นั่นเองสำหรับการท่องเข้าไปใน Graph จะมีอยู่ 2 วิธีมาตรฐานด้วยกัน คือ การท่องเข้าไปในแนวลึก และการท่องแบบแนวกว้าง ซึ่งทั้งสองวิธีต่างกันก็ใช้ตัวแปร visit flag เพื่อเป็นตัวชี้ถึงสถานะของแต่ละ vertex ว่าได้ผ่านการ process มาแล้วหรือยัง List ประชิด หรือ adjacent list List ประชิดจะใช้โครงสร้าง linked list ในการจัดเก็บข้อมูล โดยในที่นี้เราจะใช้เชิง linked list เพื่อจัดเก็บ vertex แต่ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้งานเป็นสำคัญ กล่าวคือยังสามารถใช้ double linked list หรือ cellular linked list แทนได้สำหรับ pointer ทางซ้ายมือที่ใช้ตามแนวดิ่งนั้นเป็น list ที่เชื่อมโยงของแต่ละ vertex ในขณะที่ pointer ที่ชี้ไปทางขวาเป็น pointer ที่ชี้จาก head pointer ของ vertex เพื่อเชื่อมไปยัง edge ดังรูป นี่คือตัวอย่างของรูป list ประชิดนะครับ อัลกอริทึมที่ใช้งานใน Graph แต่ละอัลกอริทึมเราได้ทำการออกแบบโครงสร้างข้อมูลเพื่อจัดเก็บ Graph โดยมุ่งเน้นโครงสร้างที่มีความยืดหยุ่น โดยรูปเป็นโครงสร้างข้อมูล Graph ที่มีรายละเอียดเพิ่มเติม เช่น โครงสร้างส่วนหัว ที่ใช้เก็บ Metadata เกี่ยวกับ list ตัวแปร count ที่ใช้เก็บจำนวน vertex ใน Graph แต่ก็อาจจะมี metadata อื่นๆ เพิ่มเติมได้ เช่นอาจจะมี rear pointer เพื่อชี้ไปยัง vertex สุดท้ายของ list และนับจำนวนทั้งหมดของ arc ภายใน Graph เครือข่าย หรือ Networks เครือข่ายจัดเป็น Graph ชนิดหนึ่งที่เส้นโยงแต่ละโหนดจะมีน้ำหนักกำกับไว้ที่เรียกว่า Graph ระบุน้ำหนัก หรือ Weight Graph โดยความหมายของน้ำหนักจะขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้งานเป็นสำคัญ เช่น เส้นทางเดินรถที่ใช้ Graph ระบุน้ำหนักในการนำเสนอ ซึ่งน้ำหนักในที่นี้อาจจะเป็นระยะทางในแต่ละจังหวัด หรืออาจเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางระหว่างจังหวัดก็ได้ โดยรูปแบบ Graph ระบุน้ำหนักที่แสดงถึงระยะทางการเดินทางในแต่ละจังหวัดว่าระยะทางกี่กิโลเมตร Minimum Spanning Tree Spanning Tree ถือเป็นสับเซตของ Graph แบบไม่มีทิศทาง ซึ่งก็คือ tree ที่บรรจุทุกๆ vertex ภายใน Graph นั่นเอง โดยเราสามารถนำ connect Graph แบบมีน้ำหนักในแต่ละ edge มาประยุกต์ใน Spanning Tree คือระยะทางที่สั้นที่สุดหรือที่เรียกว่า Minimum Spanning Tree กล่าวคือ หากมี Spanning Tree สำหรับ Graph และสามารถเข้าถึงได้ทุก vertex ภายใน Graph จากโหนดที่เริ่มต้นได้ การคำนวณระยะทางหรือต้นทุนของ Spanning Tree ก็คือการหายอดรวมของน้ำหนักของแต่ละ edge ด้วยการค้นหา Spanning Tree ที่มีค่าน้อยที่สุด หรือมีต้นทุนต่ำที่สุดได้นั่นเอง ในการสร้าง Minimum Spanning Tree บนเครือข่ายแบบ Strongly Connect ซึ่งเครือข่ายดังกล่าวจะมีเส้นทางระหว่าง vertex ทุกๆ คู่ โดย edge สำหรับ Minimum Spanning Tree จะประกอบด้วยคุณสมบัติดังนี้ 1. แต่ละ edge จะมี vertex เชื่อมโยงระหว่างกัน 2. ยอดรวมของน้ำหนักทั้งหมดของ edge ใน Spanning Tree ที่มีความเป็นไปได้ทั้งระหว่างเส้นทางระหว่าง vertex จะต้องมีค่าน้อยที่สุด นี่คือภาพตัวอย่างของรูปแบบ Spanning Tree นะครับ Shortest Path Algorithm การค้นหาเส้นทางที่สั้นที่สุด จัดเป็นการประยุกต์ใช้งาน การใช้ Graph เพื่อค้นหาเส้นทางระหว่าง 2 vertex เช่น ถ้าเครือข่ายเส้นทางการบินของสายการบินแห่งหนึ่ง เมื่อต้องการเดินทาง จึงต้องคำนวณหาต้นทุนที่น้อยที่สุดในการเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปยังปลายทาง เมื่อค่าน้ำหนักใน Graph แทนค่าโดยสาร ต้นทุนต่ำสุดคือเส้นทางที่สั้นที่สุดระหว่างจุดเริ่มต้นไปยังปลายทางนั่นเอง บทสรุปขั้นตอนการทำงานจะเป็นไปตามขั้นตอนดังนี้ 1. แทรก vertex แรกเข้าไปใน tree 2. จากทุก vertex ที่อยู่ใน tree ให้ทำการตรวจสอบเส้นทางของ vertex ประชิด หรือ vertex ข้างเคียง ที่ไม่ได้อยู่ใน tree ด้วยการคัดเลือก edge ที่มีค่าน้ำหนักรวมน้อยที่สุด และการแทรกเข้าไปใน tree 3. กลับไปทำงานซ้ำตามขั้นตอนที่ 2 จนกระทั่งทุก vertex ล้วนอยู่ใน tree ซึ่งแสดงไว้ดังรูป